สวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่กับ <coughs> อยู่กับแฟนครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะพาจะพาผมไปไหนนะ
ไปเข้าป่าค่ะ
ไปเข้าป่า
เราจะไปหลงป่ากันสองคน
เน่
ก็ไปติดในป่ากันสองคน
โอ้ยตาย <laughs> โอเควันนี้ผมจะเข้าป่ากับเพื่อนๆนะครับผม นี่นะครับผม เราจะเข้าป่ากันนะครับผม จะไปดูน้ำตกกันนะครับผมไปดูว่าน้ำตกเนี่ยมันจะสวยขนาดไหนผมไม่
สวยมาก
ผมไม่เคยไปเลยนะ
เป็นน้ำตกที่สวยแล้วก็เป็นใหญ่มากน้ำแบบโคตรเยอะเลย
หรอ
แต่แบบทางมันก็แบบ
ปลาเยอะไหมปลา
ปลาเยอะ
อ๋อ
นี่
เยอะนะ <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวเราจะพาเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูปลาแล้วก็น้ำตกกันนะครับผมเดี๋ยวไปหาปลาด้วยนะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปจับปลากันนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆนะครับผม นี่นะครับผม ตอนนี้ก็คือเตรียมตัวแล้วก็จะออกเดินทางกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ทุกคนตอนนี้เราจะขึ้นดอยกันแล้วนะครับผมแล้วก็เราก็เจอ พี่แจ็คนะครับผมแจ็คแป๊บโฮนั่นเองครับผมนี่
เดี๋ยวแล้วเนี่ยเดี๋ยวด้วย
นี่จ้า โอ้มาเจอได้ไงครับเนี่ย
วันนี้คุณจะพาคุณแจ็คแป๊บโฮไปไหนครับ
ไปไปล่าปลา
งั้นเดี๋ยวลองไปถามพี่เขาเลยครับพี่อยากติดไฟด้วย
อ๋อพี่พี่อยากแบบอยากจะ
ติดไฟด้วยบ้องไหมครับ
ว่าอยากจะใช้แบบด้วยมือเปล่าครับ
อยากจะต่อยมากกว่า
อยากจะต่อย
ต่อยต่อยมวยอะไรเงี้ยต่อยมวยในป่า
อ่าได้เลยครับผมมีด้วยมีทุกแบบครับในป่านะครับ
ไม่อยากติดไฟแล้วอยากติดเรื่อง
นะ
เฮ้ยหยอกหยอกหยอกเดี๋ยวพากูไปฆ่าในป่า
ไม่ไม่ดีกว่าไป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  เดี๋ยวไฟไฟลุกป่าไม่เอาครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันฮะ
ออกเดินทาง
ออกเดินทางครับผม ไป เดี๋ยวเราไปดูกันครับผมว่าพี่แจ็คของเราเนี่ย จะจะเก๋าขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูกัน พี่แจ็คลงป่าแล้วครับ
รอด้วย บอกให้รอด้วย
ลงป่าแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ ใกล้ถึงยังครับเนี่ย
ยังครับ
ใกล้แล้วครับอันนี้อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับผม
จะเชื่อใคร
อันนี้
ใกล้แล้วยัง
อันนี้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าครึ่งหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
เดี๋ยวถ้าเราไปนิดนึงเนี่ยมันจะมีผลไม้ป่า ว้าว
กินได้กินได้ ช้าๆคนนี้หน่อยเดี๋ยวถ่ายภาพเก็บภาพ
ได้นะ เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหมครับ
ชิวๆครับ
สบายสบาย
ใช่มีอะไรหนักกว่านี้ไหม
มีกระเป๋า
กระเป๋ากระเป๋าหนักไม่เป็นไรครับ
เอาไว้ก่อน โอเคเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับผม เดี๋ยวรอกันก่อนนะครับ
ห้าเม็ด
โอเคครบแล้วใช่ไหมครับ
นี่ครับ นี่ครับอันนี้อันนี้คือตัวอะไรอ่ะพี่
อันนี้หนอน
อันนี้น่าจะนอน
ไม่ใช่ ใบนี่ ดอกไอ้นี่
อ๋อใบพลูพลู
อ๋อ นี่เนี่ยใบต้นนี้
แล้วมึงก็ไม่บอกกูจะได้ถ่าย
ใบต้นนี้
เอ้ยมานี่มานี่เอามาเก็บไว้หลอกพวกมัน
เก็บเก็บไปเลย
เอ้า
ไม่เป็นไรนี่เก็บไว้นี่เก็บไว้
มันนะ
ว่าฟังมา
โอ้ย มึงได้อะไรมา
ไปต่อครับผม ตอนนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆนะครับผม
พามาไกลขึ้นหรือเปล่า
ดูข้างหน้าของเรานี่อื้อหือ
สามหมดแล้วครับ
พักใหญ่เลยครับผม
ใช่ครับ
นะครับ นี่ เห็นไหม น่าจะเหนื่อยกันครับ
ต้องดื่มน้ำเยอะๆ
น่าจะเหนื่อย คนดอยแบบคนดอยนี่ชิวๆนะครับผม แบบนี้เขาเรียกว่าจิ๊บจิ๊บครับผม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในป่าประมาณห้ากิโลเนาะยูเนาะ
ครับ
ห้ากิโลน่าจะได้แล้วครับผม
ใช่ใช่ประมาณห้าโลเพราะจากหมู่บ้านไง
เรือ อ๋อจากหมู่บ้านจากหมู่บ้านมาถึงนี่ห้ากิโล
จากหมู่บ้าน ใช่
แล้วน้ำตกยายาอยู่อีกไกลไหม
โอ้ไกลอยู่ประมาณ เราต้องใช้เวลาประมาณชั่วโมงถ้าเราเดินเดินแบบเดินเลยไม่พักนะประมาณชั่วโมง
โอ้ ตายจอพดูตาย
แต่ว่านี่เราไปแบบพักแล้วก็เดินพักแล้วก็เดินนี่มันจะประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้
<laughs> อืมชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งใช่ใช่
ถ้าถ้าเดินต่อเนื่องเนี่ยหนึ่งชั่วโมง
เออ
เออถ้าเดินภาคเดินภาคเนี่ยหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
เออหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
โอเคทุกคน เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม คุณแจ๊บแป๊บโฮย ตามเราไม่ทันหรอกครับผม
ใช่
นะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าน้ำตกมันจะสวยขนาดไหนนะครับผมแล้วก็ในป่ามีอะไรให้เรา
ใช่ตอนนี้เวลาก็บ่ายสองห้าสิบสองนะครับ
ได้กิน
เดี๋ยวเราจะไปเออเราจะดูกันว่าตอนที่เราไปถึงมันจะกี่โมงนะครับมันจะตรงกับเวลาที่เรากำกำหนดไว้หรือเปล่านะครับ
โอเค
ใช่
โอเคทุกคนไปติดตามกันนะครับผม
ไป ว้าว โอ้
โอ้ตาย โอ้ แล้วฉันจะเข้าไปยังไงครับ
มันต้องเปียกครับ
บ่ต้องเปียดอก
ใช่ถ้าเราไม่เปียกตอนนี้เราไปข้างหน้ามันจะมี ให้เปียกเยอะเลยครับ
เดี๋ยวผมจะโดดเลยนะ
เราก็ต้องเปียกอยู่ดี
อยู่
อุ้ย ดิจิตอลดิจิตอล
โอ้โห ต้อง เดินตาม ลำห้วยอันนี้เลยเหรอ ไม่อยากเปียกครับ ต้องเดินอ้อม เอ้ยเอ้ย โอ้โห ดีที่ผมยังไม่เปียกนะครับผม
นั่นคือไฮกับบ้ากัน
ตอนนี้จะถึงน้ำตกแล้วครับผมขอดูนาฬิกาหน่อยครับผม
แป๊บนึงนะครับ
เวลาเท่าไหร่แล้วครับผมเราเดินมาได้กี่ชั่วโมงแล้ว
เน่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 เดี๋ยวเรามาดูเวลากัน
รู้สึกว่าแบบเหนื่อยมากๆครับผม
ใช่รู้สึกว่าเหนื่อยมาก
แต่มันก็แบบชิวๆนะคนคนป่าคนดอยค่รับผมมาดูนี่
นี นี่นะครับเวลา สิบหกนาฬิกาสิบเก้านาทีตอนที่เรามานี่ประมาณ
ประมาณ สิบสี่
เราเดี๋ยวเราขึ้นนะดีกว่าว่าตอนนี้เรามากี่นาฬิกานะนี่ครับปิ้งนี่นะครับ
โอเคนะ
นี่ตอนนี้เราก็ใช้เวลาไปเท่านี้แล้วนะครับผม เยอะกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย ตอนแรกเราคิดว่าเราจะไปถึงเร็วกว่านี้
ใช่
ตอนนี้ก็สี่โมงแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่า
โอเคครับผมไปกันต่อครับผม จะถึงน้ำตกแล้วครับผม
ใช่เมื่อกี้เราเดินผ่าน น้ำตกย่อยด้วยได้ถ่ายไหมเมื่อกี้
ไม่ได้ถ่ายครับ
ไม่ได้ถ่ายใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อ
สวยมาก น้ำตกฝั่งนี้สวยมากครับผมบอกเลยว่าสวยมากครับผม
สวยมากตลอดเลย
ไปไปกันต่อครับ
จริงเหรอเสียแล้ว
วัดป่าวัดป่ารักษายางพี่
มันเต็มระบบอยู่แล้ว
ไอ้บุ๊ค
สบาย
มึงไม่ใส่แมสอ่ะ
นี่เมื่อกี้นี่เดินนำให้พี่เขาเลย เดินนำบอกไม่ต้องพี่ไม่ต้องนำผมเดิน
ไหนดูดิ
อ่า
เอง
คือมึงติด
ว้าย
อะไรติดเต็มเต็มไปหมดเลยเนี่ย
อันนี้คือคนคนเมืองเข้าเข้าป่านะครับผม
ได้แผลนะครับทุกคนนะ
คนเมืองเข้าป่า
ผมแบบ
เด็กๆน้องๆหนูนะครับถ้าไม่มีผู้เชี่ยวชาญหรือว่าคน
รองเท้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมดู คนคนแบบ
ผมไม่ค่อย
ที่เคยชินในป่านะครับ
ไม่เคยเข้าป่านะครับ
สาย
แนะนำเลยนะครับว่าอย่ามาเดินเองเพราะว่ามันมีอันตรายอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็น
สายลุยอยู่แล้ว อันนี้ปุ๋ยมันผมเหยียบขี้ควายด้วยผมเชื่อป่ะ
ไหนๆขอดูหน่อย
สัตว์ป่าแล้วก็
ผมเหยียบขี้ควายด้วย
เส้นทางที่หฤโหดมาก
โอ้ฟากเลยอะโอ้ผมเดินเดินแบบโคตรไกลอ่ะ
พี่ๆก็เจออะไรกันมาหลายอย่างมากแล้วขนาดเดินมาแค่สองชั่วโมงแล้วนะ
ผมเดินไกลมาก
กี่กิโลครับกี่กิโล
ถ้าอยู่เป็นเดือนนี่ได้เจอเสือแน่ๆ
ประมาณกี่กิโลพี่ โอ้หลายโล ก็หลายอยู่นะ
หลายโลอยู่
ผมหลงกับพี่เขาด้วย
อันนี้คือครั้งแรกใช่ไหม
เหลือแค่นี้แล้วยางมันหลุด
ครับอันนี้คือลูกหมาก
ลองลองกินดิลอง
ลูกหมาก
กิน
มันแข็งนะใช่ไหม
เออ
มันมันอ่อนอ่อนอ่อน
เดี๋ยวผมจะ อ่อน
หลุดเลย
เดี๋ยวผมจะแบ่งให้เพื่อนผมกินด้วย
กูเลยดึงเลย
มันกัดได้เลยไหม
กัดได้เลยครับ
โอเคครับ เดี๋ยวอีกสักพักนึงเราจะไปเริ่มเดินทางกันต่อแล้ว ไอ้ดิวครับผมขอมุกฮาๆหน่อย
พี่เอาอะไรผมจะกินเนี่ย
ก็ความรักก็เหมือนป่านะ แต่ถ้าไม่สาก็ไม่สี่ แล้วการที่สี่นี่คือคนเราต้องอยู่ด้วยกันสองคน
นี่เจ
แล้วหลังจากนั้นก็เข้าห้องเข้าเตียงร่วมกัน แล้วก็ สี่ นี่นี่นี่พี่พี่เอาขำ
งง
มามามา
อันนี้อันนี้ขำ
นี่เมื่อที่ลูกนี้ที่เราจะกินเมื่อกี้ไงพี่บอกเปรี้ยวเกิน
ขำเพื่อที่จะแบบว่าให้มันไม่ไม่แห้งใช่ไหม
ตอนนี้ถึงเขาเรียกว่าถึงห้วยแล้วครับผมต่อไปก็จะไปน้ำตกกันนะครับผม นี่ โอ้โห กระแสน้ำแรงมากครับผมแล้วก็แล้วก็หินเนี่ยมันลื่นมากนะครับผม อ่าตอนนี้นะครับผมเราก็มาถึง
ด้านล่างของน้ำตก
จุด ใช่แล้วก็เราจะพักกันตรงนี้นะครับผมเราจะเก็บกระเป๋าไว้ตรงนี้ก่อน
ใช่
โอเคเราจะเก็บกระเป๋าไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไป ไปน้ำตกกันนะครับผมเดี๋ยวขึ้นไปดูน้ำตกกันนะครับผม ไปดูซิว่าน้ำตกมันจะสวยขนาดไหนนะครับผม นะ คุณเจ๊แป๊บโฮยังไม่ลงมาเลยครับผมมายังไม่ถึงเลยครับผม สงสัยหลงป่าแล้วมั้งครับผม โอเค เดี๋ยวจะขึ้นข้างบนกันนะครับผมไปดูน้ำตกกันนะครับผม ไปกันเลยเย้ โอ้โหทุกคน น้ำตกสวยมากๆครับผม วู้ โอ้โห ในที่สุดผมก็มาถึงครับผม โอ้โห โอ้ต้องค่อยๆเดินนะครับผม ผมดีว่าแบบ พอดีว่าแบบตื่นเต้นนิดหนึ่งนะครับผม โอ้โห น้ำตกสวยมากๆครับทุกคนครับ อลังการมากเลยครับผม โอ้โห สวยกว่านี้มีไหมครับ <laughs> ที่ไหนได้ก็ที่ไหน
มี มีใส่ลุงด้วยมีใส่ลุงด้วย
โอ้ยมีสายลุงด้วยครับผม ดูดีๆครับ
ว้าวโอ้สวยมากในโกโปรสวยมาก
ตอนนี้ผมก็เจอแจ็คแป๊บโฮแล้วนะครับผมตอนนี้ก็แบบพี่เขาก็มาถึงนึกว่าหลงป่าแล้วครับพี่
ไม่หลงครับ
ไม่ได้หลงใช่ไหมครับ
ใช่
เดินแบบยังไงครับ
เดินแบบชิวๆสบายๆอ่ะ
ชิวๆ
อยาก
เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยสบายๆ
สบายๆนะ
อยากเดินไปนู่นแหละไปข้ามไปยันจีนเลย
ที่ อ๋อฝั่งพม่าเคยไปหรือยังครับ
เดินข้ามไปประเทศจีน อยากข้ามพม่าแล้วข้ามไปจีนเลยทีเดียว
โอเคถ้าไปพม่านี่หวังว่าไม่ได้กลับ
วันเดียวอ่ะ สวยละ ต้องได้กลับดิเออ มีเรามีคนพากลับไง
โอเคผมผมเคยไปพม่าแล้วเดี๋ยวถ้าพี่เขาอยากจะไปยังไงเดี๋ยวผมจะพาพี่เขาไปเอง
เออ ไปพาไปด้วย
ไปใช่ไหมครับ
พาไปนะ แบบนี้
โอเค
มีโอกาสอีกหลายวันเดี๋ยวพาไปด้วย
ได้ได้ครับผม โอเค ก็ จะประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวคืนนี้เราก็จะพักกันข้างล่างนะครับผม ส่วนพี่แจ๊คก็น่าจะพักตรงนี้ด้วยแหละครับผมคงไม่คงไม่มีใครกลับบ้านแล้วล่ะครับ <laughs> ช่วงนี้ครับผม
เรียบด้วย
โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมผมก็มาถึงที่น้ำตกแล้วนะครับผมก็เดินมากับพี่แจ็คนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับผมแจ็คแป๊บโฮ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมสวัสดีครับ